มือปราบพิบูล
โอ้ทั้งเชิงคนสารแบบบักหลาย
โอ้จะเอาไปใช้ครับนี่
เอาลงนุ่นหนองครับลงนุ่นหนองเออเพิ่นสั่งนะจังหวะไปส่งเพิ่นครับ
มาโอ้มาหยาดเอาข้าวมือเลยตัวนี้
ครับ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 
โอ้ยมาโพดมาเกินทั้งแต่ สารน้ำกับพระสั้นพี่น้อง
ครับครับครับ
จักบาทครับ
อันร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทซ้ำขอได้พี่น้องเอ้ยพูดละครับ สร้างจังไดใจดีให้แต่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับอันนี้จะเตี้ยไงครับ
จ้าแก่ใหญ่ผู้ขาย
ผู้ขายครับอันนั้นผู้เฮ็ด
ผู้ขายผู้นับเงิน
เอ่ออันนี้กำลังสานหยังบ่เนี่ยมันใส่ใส่พอลงไม้เบิ่งนั่น อีหยังเพิ่นเดือนนี่ครับ
แงบ
เนี่ย
เงียบใส่หยัง
ใส่กบ
โอ้ใส่กบ
ใส่กบ
ใส่กบ อันนี้อันนี้ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นวะเถอะเฮ้ยบ่ทันได้แล้วใกล้สิแล้วแล้ว
บ่บ่ทันได้แล้ว
ยัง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 อีกแน่เนาะ
ยังง่ามันบาดนี่
ยังง่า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 ใส่หม่องใดครับ
นี่นะง่าลงนี่สิ
ง่าง่าซุบซุบเข้าไปในนี้
แม่น
ครับแล้วบัดนี้เวลาใส่ก็ใส่จังซี่
เวลาเขาใส่เขาใส่จังซี่เอาปลาเข็งปล่อยไปในหัน
อ๋อเงี้ยเงี้ยเงี้ยคือเงี้ยไปเข็ง
แม่น
นี่เริ่มต้นมัน
ครับครับเดี๋ยวใส่เอามาเบิ่งดูครับจะเฝ้าด้วยครับพี่น้อง เอามาอันนี้อันนี้อันนี้เริ่มบ่นี่
การเริ่มต้น
โอ้อันนี้อันนี้เริ่มครับนี่ เริ่มครับ เอาไปลงลงเอาเอาเอา ขึ้นต้นเป็นมาลิซอนพอแตกใบอ่อนเป็นมาลิลายเบิ่งจะบัดนี้เอา นั่นครับ นะครับเอาเริ่มต้นให้พี่น้องเขาเบิ่งดู
สารบ่
เอาคำภาษาอังกฤษจังไรจังนะ
ก่อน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 เด้อก่อนเด้อ
โอ้
ก่อนก่อน
เอา อาหารมาทางพี่นะ
ก่อน
เออ
เอาขั้นมาสาร
หัน เออเอาเอาเอาทางพี่ก็ได้เดี๋ยวนั่งเนี่ยละนั่งเนี่ยละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาเอาหาเยี่ยมหาไล่เอาดอกครับ มวนด้วยครับพี่น้อง โอ้ยอันนี้ก็อยู่อยู่ในทงในทานเลยครับ นี่ครับอยู่กลางทงนี่ครับตอนนี้ผมอยู่ อำเภอเอ่ออำเภอพิบูลมังสาหารนี่ครับพี่น้อง อำเภอพิบูลมังสาหารตำบลหนองบัวฮีน้ำนกกับพะลง โอ้นาพ่อบ่ครับเนี่ย โอ้ครับ อ่ะ โอ้เอาหัวเข้าบ่สุกเข้า เอากันหัวเข้าหน่อยก็สิบ่ได้น้อยสิบ่
ก็ก็หัวเขาหญ้าออก
<laughs> กันว่ามันน้อยก็ยะออก
เขาหัวเขาก็หญ้าออกสิ
โอ้ฟังเอาเลยพี่น้อง ครับ โอ้ใส่นี่ครับเอา เอาตัวสิได้แต่ละอันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยยังมา
แต่ว่าปัญญามได้เงินแบบประจมแล้วโอ้สิเฮ็ดอีกแล้วว่าติ
ถ้าได้เงิน
อันแต่ว่าผู้เฮ็ดนั่นผู้นี้เลยครับยามได้เงินแม่นไผบุ พวกพวนครับพี่น้องยิ้มเปื่อยเปื่อยพุ่นล่ะเอี้ยผม พุ่นละ
ท่านท่านเอาเงิน ท่านเอาเงิน
ผู้เฮ็ดผู้เดียวผู้ขายสามคน
ผู้ผู้ขายสามคนผู้เฮ็ดผู้อันจักบาทกันนี่ส่งเพิ่น
ส่งเพิ่น
เดี๋ยวนี้มันโควิดเฮ็ดสี่พี่กายเฮ็ดสาม
ปีนี้เฮ็ดสี่
สี่อันร้อย
ปีนี้เฮ็ดสี่อันดอยปีกายสามอันดอย
อ๋อคือวางสั่น โอ้เฮาซอยโควิดบ่
ซอยโควิด
โอ้
คนบ่มีรายได้
เอาเอาจังซั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดคักบ่พี่น้อง คักบ่ไทบ้านผมนี่ครับเออเป็นโรคโควิดหรือว่าโควิดโรคโควิดระบาดก็คือเงียบกระสายขายต่ำก็ราคาขายไอ้ไอ้
ซุ่มกับลดราคาลง
ลดราคาให้ครับพี่น้อง
บอกซุ่มกับลดราคาลงอยู่
ซอยกันครับ แต่ว่าฟรีบ่ทันได้ได้ดอกเนาะ พอเฮาบ่ทันได้ฮอดนั่นเฮาต้องลุงเนาะ มีเออมีมีหยังแหน่ครับนี่ที่ มีซุ่ม
มีมันจะมีเท่านี้ละมีซุ่ม
สั่งใบยายลงเฟซมือนั่นเบิดบาทยังเขา
อันอัน
นุ่นสว่า
สารอีหยังเนี่ยก็สารซุ่มสารหยังเนี่ย
ในโลกเขาลงเขาคิดว่าท่านเขา
กระตาก็มีบ่ครับ
บ่บ่
ยามจังซี่
บ่บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อกะตาแบบว่า
อ่า
บ่เฮ็ดมันเฮ็ดนำบ่ทันเลยนะ
ของของได้เฮ็ดบ่ครับ
ของก็บ่เฮ็ด
ห่วย
มันซ่า
ใหม่หลายแล้วเลยเฮ็ด
ก็เฮ็ดแต่ม่วนนี่ที่เรา
เออ
สบาย
อันอันอันนี้แสดงอันมือนึงมันจะได้จักอันซุ่ม
แล้วคนในจีนเราเล่นมั่วเลย
ห้าหกอันนี่ล่ะ
อ่าเฉพาะแงบเนี่ย
แม่นแต่ว่าบ่จักบาเดียวได้บาดนี้
ห่วย
ได้หาหกอัน
แต่ว่ามันเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป
ก็แล้วแต่อันนี้ง่าบ่ทันนี่ก็ถือว่าบ่ทันแล้วนะ
เออ ว่าท่านได้แล้วแต่ว่าขันใส่ง่าแล้วก็แต่ว่าง่าเฮ็ดยากอยู่บ่พ่อ
ก็ก็บ่ยาก
ที่ ง่าก็บ่ยากว่าซั่น อยากเห็นง่าง่าง่ามีจักอันไป มีจักอันไปง่า
บ่มี
สิบ่ได้สารให้ให้เบิ่งจักอันอยู่บ่คัน
มีบ่
ครับง่ามันไหม
<laughs> คัน คันบ่
อันนี้มันอันนี้แม่นหยังกันครับนี่
อันนี้ฟ้าดีค่ะเขาสร้าง
โอ้ฝาลี
ฟ้าดี
โอ้ฝาลีเพิ่นสิได้หม่องหม่องน้ำไหลไหมครับพี่น้อง
เอาไปใส่เฮ็ดดี
โอ้ใส่เฮ็ดใส่กั้น
ผู้คนเขาบ่มักแยงเฮ็ดแบบ
ครับ กั้นกั้นหม่องอันหม่องที่น้ำไหลว่ะโอ
หลังน้ำมันนั่น้
นี่ครับครับ
แบบว่าพื้นบ้าน
อันนี้ก็เฮ็ดขายคือกัน
ขายค่ะคนสั่ง
ว้ายขายหมดตัวอันตัวเนี้ยพี่น้องเอ้ย
จ้า อันละสองร้อย
แต่ว่า ฮะ
แผ่นละสองร้อย
แผ่นละสองร้อยโอ้พอซื้อได้ครับนี่นะพูดละครับ
แผ่นละสองร้อย
ครับพูดละ โอ้ย
แบบพื้นบ้าน
ไม่ก็บ่แม่นหมดหน่อยเด้อครับ จากไม่ก็ต้องไม่กัน ออกมานี่ก็แม่นซุ่มเพิ่นครับ ซุ่มไก่ ซุ่มไก่บ่แม่นซุ่มที่ซุ่มหาเด้อครับอันนี้คือซุ่มไก่ครับ <laughs> ครับบัดนี้ก็คือ ง่ามันบ่กอบพะลุง
ง่า
ขั้นขั้นตอนแรกไอ้เฮ็ดง่าง่าแงบนะครับเนาะ
เฮ็ดง่าแงบ
ง่าแงบ ครับ โอ้ เฮ็ดจังซี่โอ้หักลงมาบิดมากๆสิ
บิดลงมา
ครับครับ
บ่ทันแล้วง่ายเด้
บ่แล้วง่ายเด้ครับนี่ครับส่วนที่แล้วครับ อีกสามชั่วโมงก็สิได้จักอันบ่บุ
แต่นั่งใส่เสร็จแล้ว
แม่นสิ
ตีสามลูกมาผลิตอีก
อ่า โอ้อันยามขึ้นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอพร้อมสิพ่อลุง
เฮ็ดอยู่
โอคนถึงโอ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 งะ
โอ้ยโอ้โอ้ทั้งสอง
โอทั้งสองโอคนถึงโอง่าพุ่นล่ะพุ่นสุเปื่อยเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่พี่น้องพุ่น
ผู้รับทรัพย์เด้เนี่ย
ปลา ขายปลาเสียงดัง
ครับอันนี้คือเริ่มก่อแล้วบ่พ่อลุง
เออ
ก่อขึ้นมาแล้ว
เริ่มก่อแล้วนี่ ว่ามันสิได้ใส่อีกอันหนึงบ่
เกี่ยวขึ้นมาเรื่อยๆบ่ครับ
คันรอบนี่ก็เกี่ยวไปเรื่อยแล้วบัด
ไปเรื่อยๆก็สิมาจุ่มอยู่หม้องนี้แหละครับพี่น้องนี่
เออก็มา
มาจุ่มอยู่หม้องนี้มันมันก็สิเข้านี่ปึ๊บมากินเหงื่อ ไอ้ได้ยินเสียงอ่าปลาเข็ง เหงื่อนี่มันเหงื่อเพิ่นเอาใส่เหงื่อหยังเนี่ยพ่อ
ปลาเข็ง
นิยม แต่ว่าส่วนผมเห็นเห็นแล้วปลาเข็งแหละครับ
เข็ง ปลาเข็งเนี่ยก็เฮาปลาคอปลาหยังเฮาฟักฟักฟักผ้าน้ำหน้ามัน
มีหยังอีกไง
หมาจะใส่ตู้
คันนี้ปลาซิวเขาก็ตำปลาซิว
ตำปลาซิว
ฟัก
ปลาขอนดีแห้งขวดเป็นดงลงไป
ฟักใส่ง่ามันนะฟักอันใส่นี่นะ
เอาฟัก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 ดีๆใส่ง่า
ท่าง่ามันน่ะ
ท่าง่าแล้วก็อัน
แม่นปลาเข็งก็ใส่คือเก่าได้บัดนี้
เอ่อเอาแต่ว่าก็ต้องใส่ปลาเข็งคือเก่า
ใส่คือเก่าปลาเข็งมัน
ให้มันดีนเด้
ให้มันดิ้นเนาะครับ
เฮาขวดเป็นดงลงไปอันนี้ลงไปใส่
ดีกว่าปลาเข็ง
เอาใส่ง่ายคือเงี้ยเงี้ยเตียนหลักๆอีหลีคือเงี้ยปลาเข็ง
น้ำก่อนเออน้ำ
ที่เข้านี่ครับ แต่ว่าเงี้ยแนวอื่นเพิ่นก็สิลองมาหมดแล้วล่ะครับครับแต่หั้งบ่ได้ผลคือจังเงี้ยปลาเข็ง
แม่น เมื่อน้ำก่อนน้ำก่อนเพิ่นก็ดิ้นแต๊ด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 มันก็หาทางเขากินปลาที่ว่า
ครับ ครับแต่กับแต่คันมีมีถือกินข้าวคือจังเฮาใส่ปลาซิวปลาหยังทางจังซี่ก็ข้างเข้าดีแม่นบ่พ่อ
แม่น แม่น
เออ
ตีต่อ
โอ้
ตีต่อคือกันต่อบงตีเอา
โอ้อีอีหยังก็พอต่อ
ต่อต่อ
ต่อ
ต่อ
เออต่ออันวิธีเอาต่อนี่บ่คือจังได
แม่ต่อนั่น
แม่ต่อเฮานี่ครับพวกต่อหัวเสือต่อหยังนี่บ่ครับ
แม่น แม่น
เฮ็ดเฮ็ดจังไดเอาก็อีพ่อ
แย่เห็นทำไมเห็นแต่โลก
เอาไปเอาเขาก็ใส่ใส่คูไฟแม่นบ่แกเอากันห้างใหญ่มันแม่นบ่
ครับ ครับ
กันห้างน้อยเขาก็ติดเอาติดเอาก็ตัดกิ่งนี่เอาถุงสุบ
เออ โอ้ผม
ถุงสุบมาเลี้ยงเมื่อ
ขณะนี้
โอ้เอาเอาเอามาเลี้ยงพวกนี้เฮ็ดนั่นน่ะโอ้ยผมบ่กล้าดอกเด้อเอามา
เด็กเขาหอย แม่นเขาหอยเขาหอย
ขณะนี้
เลี้ยงเอาไว้
โตเต็มหมดเลย
ต่อเอาหักกังเบ้นพวก
ครับ
อืมกังเว้น
โอ้ หมู่อีพ่อนี่ที่ไปเอาจักกี่เนาะ
อืมเขาหอยน้ำปลาหมด
ที่ หอยเลี้ยงไว้เนี่ย
เอามาเลี้ยงไว้
ที่คอย
เนี่ยมันห้างใหญ่ซ้ำนี่ยังเอากัน
เอาน้ำเพิ่นเฮ็ดน้ำเพิ่น
เลี้ยงไปเลี้ยงมามันจังทื่นคนบัดเนี่ย
ละหาร้อยหกร้อย อันเขาไปเขาไปวนเขา
<laughs> มันบ่ฮู้คือกล้วยเด้ <laughs> กล้วยบอกยอมันก็ยอเด้ <laughs> ตอนนี้ยอยออย่าจอดกูเด้อไหมมีแต่มันสิล่ำเอาแล้ว <laughs> ได้หาแม่นี่ห้วยได้ผลแล้วเด้นี่
ไว้ นี่ไปยอมยอม จ้างว่าเจ้าเลี้ยงไหม
มัน
ข้าวฝนมีบ่คู่มือ
มีมีอยู่
นี่อยู่มื้อนี้แห้ง
เบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับพี่น้องเอ้ยดีหลายเย็นสวยสวยอยู่ เลี้ยวออกไปทางแล้วก็มีแต่ป่าเขาพู้นล่ะครับ
เฮ็ดดีบ่ได้กินปลา
ป่าเขาเพิ่นผู้เฒ่ามาเล่นน้ำกัน หอมนี่หอมหอมขี้เหล็กกันบ่เนี่ย
แม่นปกติสมาชิกเต็ม
อยาก สมาชิกเต็มแต่ว่ามื้อนี้
มื้อนี้สมาชิกยังไปเกี่ยวหญ้าทำภารกิจอ้ยู่
โอ้ โอ ครับครับ นี่จังไรก็แล้วเด้อครับพี่น้องจังมาเบิ่งบัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับมันสิเป็นจังไดอยู่แล้วมันสิงามบ่เป็นตาเอาบ่ เออ ครับอันนี้ตัดออกแล้วบัดนี้ เริ่มไปแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็สิเข้ามาอีกจักหน่อยบ่พ่อลุง
เออ
เข้ามาอีกจักหน่อยนะพ่อเนาะ
เข้าไป
เข้าอีกจักหน่อยแล้วก็ เรียบร้อยแล้วครับจักหน่อยจักเส้นหนึ่งก็พอแล้วครับ โอ้ยเบิ่งคักๆเป็นตาซื้อเป็นตาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยสี่อร่อยส่วนสิได้แต่ละอันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เบิ่งเอาโลดครับ
เบิดมื้อเบิดเว้นบ่ได้
เออ
พักผ่อนน่ะ
เออ มัดมือมัดเว้นแล้วว่ะ
เฝ้าน้ำหมู่ หาหมู่มาเอา
เออ เฝ้าน้ำหมู่พอสั่งเพิ่นสั่งไว้จังซี่เนาะบางเที่ยเฮาก็รับปากเพิ่นไว้แม่นบ่พ่อลุง
บางคนก็หาไปเข็งไปทาผุนได้
เออ
มันมัน
ขังปลาเข็งไว้สามมื้อแล้วก็มี ย่านปลาเข็งเขาเจ้าตายอาคาบัดนี้ บัดนี้ก็จังซี่เฮ็ดเฮ็ดจังไดบัดนี้พ่อลุงบัดนี้
ฮะ
อันนี้พอเขาใส่นี่ปึ๊บแล้วก็จังไดบัดนี้เฮาเฮาสิมัดคางบ่
บ่เฮาก็มีไม้อันนึงสอดเขานี่
สอดเขานี่
แทงเขานี่
โอ้อันนี้คือคือคันคันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันสิเป็นจังซี่ครับพี่น้อง
เป็นเป็นสิแหละ
โอ้งามครับครับทนเลยครับอันแต่ละอันมันสิใช้ได้จักปีพ่อลุง
โอ้ยคันผู้ใดเขาใส่แล้วเขาก็ไปห้อยไปซื้อหม่องหลังไฟ
ล้างดีๆแล้วไปห้อยใส่หม่องหลังไฟมันแห้งให้ควนให้ร่มควนมันร่มควน
แม่นปีหน้าใส่
มันจังสิทนท่านดีครับ
จึงทนท่าน
แต่ว่าคันใส่แล้วใส่เลยใส่แล้วมักไว้รอน้ำรอในหรือว่าเอาถิ่มไว้รอกลางป่ากลางดงสิครับบ่ทันได้พ่อปี
นั่นเทื่อกับบ่พอขึ้นทำได้ขาด
ขาดจ้อย
หมาไปเห็นกัด
หมาเห็นกัดจ้อยถือกินโอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับงามหลาย เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ตามก็ตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วผมสิกลับขึ้นไปหมดทุกเม่นนะครับเด้ออย่าลืมเด้อครับ ใจเย็นครับคันไปไว้แล้วมันสิหลุดขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อลุง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ นะป้า ขอบคุณหลายๆ นี่แหละผู้รับเงินผู้รับทรัพย์ก็ได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ได้งาน